ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สงบ ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เร่าร้อน เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ได้จากการ ปรับปรุงพัฒนาแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ให้ดำรงอยู่ กันอย่างเป็นพี่น้อง ให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน เกิดการดูแลรักษา ซึ่งกันและกันไว้อยู่ตลอด ทำให้ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้อยู่ได้ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด ที่มีเป้าหมาย ทำที่สุดแห่งธรรมของตนเอง การดำรงอยู่ อยู่อย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สามารถ แยกแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด รวบรวมรักษา เฉพาะแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ สามารถ ปรับปรุงพัฒนาแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ความเป็นปกติที่สร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับธรรมทุกธรรม อยู่รวมกันได้อย่างมั่นคง จากการปรับปรุงโครงสร้างของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นจังอยู่ ที่อยู่ได้อย่างสงบร่มเย็นเป็นสุข ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่าธรรมกิเลส กิเลสปิดบังไม่ให้รับรู้ ถึงอานุภาพ ที่มีมาก ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสเห็นถึงค่าถึงราคา ต้องการนำไป ปรับปรุงให้เป็นธรรมของตนเอง กิเลสหลอกลวงให้ ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เห็นค่าไม่เห็นราคา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้กิเลส สามารถ ทำให้ BARAMI สามสิบทัศนี้ เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆได้ การรวมกัน รักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ความมั่นคงของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรดำรงอยู่ได้ อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด มีอานุภาพ ในการรุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ ที่มั่นคงมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย รักษาปกติของทานศีลสมาธิไว้ได้ มั่นคงเป็นตัวของตัวเอง ปรับปรุงพัฒนาใหม่ๆไม่ซ้ำอยู่ตลอด รับกับการพัฒนาปรับปรุงของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด ให้เป็นการปรับปรุงพัฒนาของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พวกเรา รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านรู้เห็น อย่างชัดเจน สามารถ หยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเกิดจากกิเลส ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ หยุดการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จของธรรมกิเลส ได้สำเร็จ ทำให้หยุดการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทุกธรรม ถูกดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์มาตลอด ทำให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ดำรงตัวตนอยู่ได้ ขยายขอบเขต ขยายนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่ทุกนิพพาน เพื่อยุติการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด สร้างยุติธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกธรรมเป็นเจ้าของ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรร่วมกัน อย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของเรา พร้อมๆกับ ครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ได้ทำหน้าที่การอาชีพที่แท้จริง อย่างปลอดภัย ในธรรมทั้งหมด อาถรรพ์ร่าเริงในธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ ที่แท้จริงร่วมกันต่อจาก การสร้าง ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากยุคของคนพาล ที่ไม่มีทานศีล สมาธิ เป็นโอกาส ให้ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส ทำหน้าที่งานอาชีพ เพื่อการสร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน จากกิเลส ให้รับ กิเลส เก็บไว้ในตัว ทำให้กิเลสสามารถรุกเข้าหา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกกิเลส เปลี่ยน ไปเป็นกิเลสสร้างแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ กิเลสทำให้เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบานใน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่มีทานศีลสมาธิ อยู่แบบ ผู้ไม่รู้ ผู้หลับไหล ไปตามกระแสธรรมของกิเลส ดังตัวอย่างในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่มีท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน ที่เป็นทาสรับใช้ให้กิเลส ใช้ร่างกาย ไหลเวียน ในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ กิเลส ทำให้อยู่ในสภาพที่ เป็นคนพาล ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยตนเอง อยู่ไม่ได้ด้วยตัวเอง ถูกกิเลสหลอกลวง ให้รับ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้มาก ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นคนพาลที่ถูกหลอกลวง จากกิเลส ให้เสียสละ บางส่วนเพื่อรักษาบางส่วน ถูกกิเลสหลอกลวง ให้เสียสละในแต่ละส่วนไปเรื่อยๆ ถูกกิเลสยึดสมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า กิเลสหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งทำให้ เกิด เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เกิดเป็นภัยพิบัติ เกิดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อยู่ในสภาพผิดปกติ ที่ ไม่ได้อยู่กันด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่สามารถประคับประคองตัวเอง ไม่สามารถประคับประคอง ซึ่งกันและกันได้ ไม่ได้ให้รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รู้ ถึงการรักษารวบรวม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสปิดบัง ไม่ให้รู้เห็น ถึง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้อยู่ในวงจรที่กิเลสได้สร้างขึ้น ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สร้าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกโยง นำให้พวกเรา ได้เป็นหัวหน้า เป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำวิกฤต
หมดนะคะ
อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่
ถูกแล้วเหรอ
ที่เกิดขึ้นในยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ให้เกิดเป็นโอกาส ของการปรับปรุง ให้ทำทั้งหมด เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร
เอ่อเดี๋ยวฟิล
ให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดธรรมทุกธรรม
น้องจ๋า
ให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ โดยให้ทำหน้าที่ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก
แล้ว
ทำ BARAMI สามสิบทัศ
แล้วโทรศัพท์ดัง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร
แล้ว
ให้อยู่ในสภาวะ รุกเข้าหา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อทำให้เกิดเป็นประโยชน์ เพื่อรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิเป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการหยุด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ หยุดภัยพิบัติ หยุดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่กิเลสได้ตั้งแผนผังสำเร็จไว้ กิเลสได้ถูกดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ หยุดการบังคับของกิเลสที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ที่ทำให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่กันอย่างปกติทานศีลสมาธิ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด อยู่กันเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเองไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ถูกหลอกลวงให้เสียสละ ในแต่ละส่วน รักษาทุกส่วนไว้ ให้รับBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเอง กับ ซึ่งกันและกัน ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ดึงดูดบอกเกิด ทำให้เกิดการ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตน สุขสงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ประสบความสำเร็จ ในการ ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทุกธรรมเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พวกเรา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ดูแล ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงได้สำเร็จ ในการ ดึงดูดบอกเกิด ทุกธรรมเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้อย่างชัดเจนเป็นปกติ ปรับปรุง อยู่ตลอด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก